ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการเร่งชี้แจงให้ความรู้โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่บ่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ 2569 ครับ นายไพฑูรย์ พรหมสอนครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงให้ความรู้เรื่องโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่บ่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ 2569 มีผู้อำนวยการโรงเรียน ครูแนะแนว บุคลากรด้านการแนะแนว กำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเยาวชนและครอบครัว และมีบทบาทสำคัญในการค้นหาคัดกรองให้คำแนะนำและสนับสนุนให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย เข้าสู่กระบวนการโครงการได้อย่างเหมาะสม เพื่อมารับฟังชี้แจงและเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดำเนินโครงการ และก็ได้ร่วมการขับเคลื่อนโครงการอย่างเป็นรูปธรรม ในการแก้ไขปัญหานักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับแล้วบ่ได้เรียนต่อ ซึ่งยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ โดยเฉพาะในมิติด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งในปีงบประมาณ 2569 นี้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ขยายกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการ เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับเยาวชนกลุ่มอื่น ๆ ได้แก่นักเรียนที่จบการศึกษาชั้นม.3 ไปแล้ว โดยมีอายุบ่เกิน 25 ปี และยังบ่มีงานเฮ็ด นักเรียนที่กำลังจะจบหรือจบชั้นม.6 ไปแล้ว อายุบ่เกิน 25 ปี และยังบ่มีงานเฮ็ดเช่นเดียวกัน และนักเรียนที่กำลังเรียนต่อในช่วงของม.ปลาย ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และได้รับการความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งระดับส่วนกลางและระดับจังหวัด ก็ถือเป็นกลไกสำคัญในการสร้างโอกาสให้แก่เยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ให้ได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน สามารถประกอบอาชีพ มีรายได้ และพึ่งพาเจ้าของได้อย่างยั่งยืนครับ